ไปกิน คนเต็มร้านแล้ว
น้องใหญ่มากมากนะสองมือเลย เมนูนี้แหละที่ทำให้เราอยากมากินที่นี่ อย่าสั่งผัดกะเพราโอเคไหมโอเคนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจไปกิน ร้านอาหารที่ชลบุรีนะคะ ร้านนี้เราเห็นเพจ Facebook นะคะ เขาแนะนำขึ้นมาแล้วก็เลยทำให้เราอยากไปกินมากนะคะ ก็เลยเออไปวันนี้ล่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ไป ไปกัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงชลบุรีแล้วนะคะ เราโทรไปสอบถามที่ร้านเนาะว่าคนเยอะไหมร้านเปิดหรือเปล่า ร้านเปิดนะคะ แต่คนเต็มร้านแล้ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะที่หน้าร้านว่าจะเยอะขนาดไหน แล้วก็ใช้เวลารอเนี่ยกี่นาทีนะคะ ร้านที่เรากำลังจะไปก็คือชื่อร้านว่าจิ๊บซีฟู้ด ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะคะ จิ๊บซีฟู้ดเขาเปิดเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วตอนนี้คือแบบคนเต็มร้านมาก เรากำลังหาที่จอดรถอยู่ ซึ่งเราต้องจอดตามหน้าร้านนะคะ แล้วก็เราไม่เห็นที่จอดรถเลย
กล้ามากมาวันอาทิตย์แล้วก็มาถึงเวลาเที่ยงด้วย โอ้ my god จอดตรงไหนดีล่ะทีนี้ ไม่มีที่จอดแล้วว่าอ่ะโทรไปถามเขาก่อน ว่าจอดตรงไหนได้บ้าง
นี่นะคะทุกคนเมนูเขาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เมนูที่เราอยากทานนะคะ ก็คือเมนูนี้ ข้าวราดกั้งไข่ดองยำ แล้วก็แกงส้มไข่ปลาแบบนี้นะคะ แล้วดูเมนูดิ เมนูคือเยอะมาก แล้วแต่ละเมนูคือแบบว่าน่ากินมากเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ คนเยอะมาก เขาบอกว่าต้องรออาหารนานนิดนึงนะคะ เยอะจริงๆ เมนูเยอะจริงๆ และน่ากินแบบเกือบทุกเมนูเลย ยังไม่พอนะคะ มีนี้ด้วย นี่ บรรยากาศภายในร้านก็ คนเต็มเลยนะคะ คนเยอะมาก แล้วเรานั่งอยู่ตรงนี้ ร้อนมากทุกคน แต่อย่างดีที่มีลมแบบเออโชยบ้าง
นี่นะคะ ระหว่างรออาหารเนาะแล้วก็ไปได้ของกินเล่นมานะคะ จะเป็นของแช่อิ่มแล้วก็เป็นเม็ดมะม่วงเนาะที่เข้าไปดูก็เพราะอันนี้เลยเม็ดมะม่วงนะคะ ทุกอย่างอ่ะคือเราชิมได้หมดเลยเขาให้เราชิมได้หมดเลย ทำแบบ เขาบอกว่าทำใหม่ๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ชิมมาแล้วเชอรี่จะออกรสชาติหวานๆกลมกล่อมอร่อย ส่วนนี้ก็เป็นมะขามแช่อิ่ม อันนี้ถ้าแช่เย็นคิดว่าจะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าไม่แช่ก็อร่อยแล้ว สามอย่างสามร้อยนะคะอันนี้ก็พอเอาเป็นแบบกรุบกริบพอนะคะ ระหว่างรอทานเล่น
สี่สิบนาทีผ่านไป กินแต่น้ำโค้กแล้วก็ขนมกรุบกริบกรุบกริบ นี่ล่าสุด ข้าวเกรียบเห็ด ซื้ออีกแล้วจ้ารอต่อไปจะดูว่ากี่ชั่วโมง
ว้าว อันนี้เป็นข้าวปลากระพงทอดนะคะ ทุกคน คือน้องใหญ่มากๆนะคะ ดูปลาดิ ดู สองมือเลย ใหญ่มาก ชุดนี้เท่าไหร่ สองร้อย สองร้อย ถือว่าคุ้มปะ คุ้มนะคะ แต่ว่าเมนูเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ในการรอคอย แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะตามมานะคะ อันนี้ได้เป็นจานแรก เมนูนี้นะคะ กั้งดอง แล้วก็เป็นแกงส้มไข่นะคะ เมนูนี้แหละที่ทำให้เราอยากมากินที่นี่นะคะ ว้าว น่ากินเหมือนในรูปไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง คุ้มแล้วก็สมกับการรอคอยไหมกับเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าเราถือว่าโอเคนะหนึ่งชั่วโมงกว่า เพราะว่าตอนที่เรามาถึงคนเต็มร้านแบบเต็มทุกโต๊ะจริงๆนะคะ น้ำลายไหลละ บอกทริคให้นะคะสำหรับใครที่อยากได้เร็วนะคะ ถ้ามาช้าแล้วอยากได้เร็ว ต้องสั่งเมนูอุ๊ยมามาแล้วทุกคนผัดกะเพราเรามาแล้ว <laughs> เขาบอกว่าเมนูที่ช้าที่สุดคือผัดกะเพรา นี่นะคะกะเพราหอยเชลล์หมึกน้ำดำทุกคน จานนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ บนโต๊ะนี้คือจานละสองร้อยหมดเลย หอมน่าทานมากหมึกน้ำดำก็น่าทานดูไข่ดาวดิ น่าทานไหม น่ากินเนาะ น่ากินทุกอย่างเลย แล้วคือรสชาติเนี้ยอร่อยด้วย ส่วนใครที่อยากได้เร็วนะคะ อย่าสั่งผัดกะเพราโอเคไหม โอเคนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมแกงส้มไข่ริวกิวนะคะ อยากกินมาก อืม อืม <laughs> อืม คุ้มสมกับการรอคอยมากๆ เดี๋ยวชิมกั้ง กั้งไข่ดองนะคะ ว้าว ดูไข่ดิ อุ้ย นี่นะคะไข่ น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม อร่อย เบิ้ลอีกจานได้ปะ แต่เราไม่ไหวแล้ว <laughs> อร่อยทุกคน จานเนี้ย สองร้อยบาท เอาไงอ่ะ สองร้อยบาท แต่ถ้าอยากกินอยู่กรุงเทพต้องขับรถมานะคะ จิ๊บซีฟู้ดชลบุรี เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าผัดกระเพรา เพราะว่ามันน่าจะคนสั่งเยอะแน่เลยอ่ะ ก็เลยรอนานนะคะ อันนี้แบบร้อนๆเลย กระเพราหอยเชลล์ อื อร่อยเนาะว่าไม่ได้ แต่ก็อย่างว่าค่ะ มันรอนานเกิน นี่เป็นหมึกน้ำดำนะจ๊ะ อืมหกเลย หวานหวาน หวานหวานกรึบๆนะอืม ก็โอเคนะ แต่สำหรับเราอ่ะ ชอบเมนูจานเนี้ย ที่ตั้งใจมากินที่สุดละอืมอร่อยเลิศแล้ว กั้งดองก็คือสั่งกลับบ้านด้วยนะคะอีกชุดหนึ่ง
ก็สำหรับร้านจิ๊บซีฟู้ดนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยกับเมนูที่เราตั้งใจมากินนะคะ ก็คือเมนูกั้งไข่ดองบวกแกงส้มนะคะ อร่อยมากๆ เลิศเลิศเลิศไปเลย คุ้มค่ากับการมามากที่ขับรถจากกรุงเทพมาถึงชลบุรีนะคะ ส่วนเมนูผัดกะเพราแล้วก็ปลาก็คือเป็น basic ทั่วไปเลย ไม่ได้แบบว้าวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็รสชาติใช้ได้ค่ะ แต่ว่าที่ love ที่สุดเลยแล้วก็ประทับใจก็คือเมนูที่เราตั้งใจมาทานนั่นเอง
จิ๊บซีฟู้ดชลบุรี